ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับทุกคน <laughs> เมื่อนี้พี่น้องหลังจากที่เขาถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วครับ รู้สึกว่าต้องต้องแบบเพิ่มพลังเพราะว่าเขาตื่นกันตั้งแต่ตีห้านะครับผมทีมงานทีมกล่องเฮา costume เฮากับตื่นกันแต่ตีห้าเลยพี่น้องถือว่าตื่นแต่เช้าก็เลยพาทีมงานมากินบุฟเฟ่ต์นะครับวันนี้นะครับผมแบบว่า เติมพลัง เติมสมองเติมไอคิวจะได้มีงานต่อทำงานต่อเพราะว่า ไม่งั้นมืออื่นแบบจะได้ไรขายตัวน่ะ ที่เจ็ดนะ
สิบแปดแม่นบ่ครับ
ที่แปดทำบอยู สิบเจ็ดพรุ่งนี้ไรขายตัวนะ อืม ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว confirm อีกทีหนึ่ง ทีมกล้องเสียเราหน่อยเลยผู้เบา
ขอบคุณบอสมากครับที่พามาเลี้ยง
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสมาก ๆ นะครับ วันนี้ อร่อยมาก
วินเนอร์ไม่ไปหน่อยไงที่ถึงไม่พอหรือเปล่า
ไม่พอครับ
เอ้าก็เลยไปนอนทั้งวันอยู่
อะไรนะครับ
เรียนไปดีนะบนมืออยู่มือนี่ น้ำมันอิ่มแบบ
นอนช่วงบ่ายครับ
ฉันไปนอนชั่วโมงเดียวหนึ่ง แต่ว่าหน้าไปแล้วจะมาทำด้วยดีด้วยบอก
แม่นครับ
ป้าพันอิ่มอยู่
ยังครับ
นั่งมักนอนเนาะ ไม่แล้วฉันน่ะฉันนอนไม่ได้นานขนาดนั้นดิ ฉันฉันรีบนอนก่อนที่ว่าประเทศไทยที่ผู้หญิงเงินบอกกับอันที่บอกกลับมาช่วงบ่ายสองบ่ายนี่ก็กลับมาแล้ว ออกไปตอนเที่ยงเอง ใช่วินเนอร์นอนค่ำเลยไม่เห็นหน้าเลย
ห้องรกเนาะ นอนเยอะโอ้ครบ
เออ กุ้งเพนมากินกุ้ง กินกุ้งกินกุ้งถ้าผ้าบาดมาผ้าอ่อนพัดเราแกงหน่อไม้อยู่เฮียน แกงหน่อไม้อ่ากับแกงอ่ากับก้อยขมดแดง มาเบิ่งทิมพอตุ่มด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อีกพอตุ่มเมื่อเช้าเป็นไง
เมื่อเช้าก็คือแบบว่าลุยตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ
อืม น้ำก็ไม่อาบมันบอก
น้ำก็ไม่ได้อาบค่ะ มีคนมาเห็นว่าไม่ยังใส่เสื้อตัวเก่าอยู่
เออ
นะครับพี่น้องค่ะเพราะว่าเราต้องแบบว่าแลนำงานกันเลยพี่น้อง
เออ
อืมว่าว่าขอเปะไปก่อนนั่นสินะ
เออ
เมนกระตั้ง
กุ้งคืออลังการมากตัวนี้แบบคุ้มมากขนาดอาหารแค่ผมยังคุ้มอยู่เลย
ขอบคุณบอสนะคะ
เอาไงแก้มกับแซ่บจิ้มไหน น้องเอ็มตัวล็อกตัวเล็กตัวน้อยตัวโตแม่แอนทองปลาส้ม พี่นอน
คือแบบ อันนี้คือแบบ ขนมาไว้ก่อนสินะพี่น้องขนมาไว้คือแบบ
เออ พอได้ครับมันสิบนเลย
<laughs> แม่ บอสวางสีเบิร์นแต่เป่าคน
ตาก็มาแม่แอนก็มา น้ำตาล พยายามต้องมานางขาวินเนอร์นางมือมาได้บักคาขอลอง
หนูนั่งก่อนแล้วเขาก็มานั่งด้วย
อืมยาจะเขาบุหัวเราะขยาจะเขาบุหัวเราะเพี้ยนน้ำกัดเนาะซุ่มนี่ แล้วเบิ่งมาขึ้นนะสันนาเท่าว่าสันไปบอกงั้น ฝนกันสิ้น
เมื่อวานนี้ก็นั่งกันแค่โต๊ะเดียวกันนะคนอื่นเขาไปนั่งที่อื่นหมดเลย
เหรอ บัดนี้ไฟดับ ไฟดับเขาไล่ขึ้นรถเพราะว่า ใครไปนั่งขวางท่านเขาสิบ่เห็นเขาจะย่างตีเอาไม่ติดบ่ยีไฟยังไงเขาได้ไล่ขึ้นรถไปไล่สุดไปไล่สุดที่รถบัดนี้มาขึ้นบ่
เปิดไฟอยู่สองหลอด
อืม เกียหลายเด้อ
ครับหลาย
นั่นสิบ่เออ นั่นมันจะสมประกอบ
โอ้ยผม ผมว่าท่านนี่รู้จัก บอดดีซื้อดอกว่าท่านกล้าเว้าเฮ้ย
นี
หยอกหยอกครับหยอก
่ อยากให้รู้จักดีจังเลย จะได้รู้ว่าเป็นยังไง <laughs>
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเดี๋ยวกับ
ใช่ไหมวินเนอร์
ใช่
อันนี้ก็บ่สบายแต่ว่าดีขึ้นแล้วหายแล้วมั้งเศร้าแล้วมั้ง
มาแล้วครับ
อืมผู้กำกับได้นี่พี่น้องผู้กำกับ เอ็ม วี ไอ้จะอยู่อย่างไรผลงานเพลง
ว่าติดตามครับ
ห้าสิบห้าอยู่บอลหมดสิ บ่คือหรอก เขานั่น เขามาต้องการเขาเป็นสั้นรวด สิ้นเลิฟสิ้นเลิฟ อีลีนุสซี่ครับอันตัวเล็กกัน อาชีพเก่าเขาอาชีพเก่าเขา
สิ้นเลิฟนะเลิฟสิ้น เลิฟสิ้นไป
อ๋อสิ้นเลิฟ
จะเลิฟสิ้น กินทั้งหมดเราก็ยาก
ได้เปรียบอ่ะ สองสองเสา
เอาน้ำพุด้วยน้ำตาล
แต่หนูจะกินให้มันหมดอ่ะดิ แม่น้ำซุปมันไหน เอ้า
เอาพี่หน่อยมา เพียงขมวนเพียงน้ำปลาไป แบนปทุมราช บุฟเฟ่หัวละสองร้อย สิบเก้าบาท หัวละสองร้อยสิบเก้าบาทวันนี้กี่ท่านคะ อูเท่าไหร่ เท่าบาท สิบสองคนเป็นบาท คุ้มเนาะ ทีมงานอิ่มแล้วก็ดีใจพี่น้อง ใครเอาไปหยาดอกมากถ้ามาซื้อ เห็นอาหารทะเลนี่เปิดแห้ง น้ำตาล กินอะไรลองพูด
วันนี้สวยจัง
อ้วน
จะได้ดำเหรอ
ไหนลองเอาแก้วเราถือขึ้นนี้ถือขึ้นแล้วมาถือข้างหน้า
คนละสีเลยอ่ะ ไม่ถูกกับหน้าคน ในแล้ว โอเคแค่ ขาคนก็ได้แม่ค่ะไม่อยากอันได้คำตอบแบบขาคน
เป็นกำลังใจให้กับ
ถ่ายคลิปเป็นพี่เพียวแต่พี่เพียวก็ชอบคือแต่เจ้าชายแต่พอพี่แม่ชอบ
พญายซิมคิวเทโอปาเด้อ ล่าสุด ถ้าถ้าหาเราอยู่พี่น้อง เจอเหมือนกันเลยนะคุณคุณเทียวป้า คุณเป็นคนเก่งนะ แต่คุณต้องเจอหลายๆอย่างมันค่อย
พี่ดูแปลก
ตอนนี้คุณก็เก่งแล้วแหละ สงสารเรา
นั่นอย่างเรา
ใครไม่เจอใครไม่เจอไม่รู้หรอก เข้าใจคิวเทนะเข้าใจคิวเทกับป้าอยู่
เอาไป แบงเอา
เมื่อนี้ให้งานถือใจกันถ้ามากินพี่น้อง ให้งานถือใจถือใจกันถ้ามากินใครมาถือใจมากินให้ให้กินปนเฮียนก็ข้าวผัด
อืม ข้าวตำบักหุ่ง อืม บอดบอตำบักหุ่ง เอาไหมตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
ใครตามแม่
เอ็ม กินปะ
ตามแล้วบ่
อะไรจะไปตำ
ตามมาหลดไอ้ซิมอยู่เมื่อนี้ก็ไปกินมาเบิดมือตำหุ่ง
จะไม่บอดนะ
อย่าเผ็ดแห้งหน่อยเด้อ ไปกินร้านเมียเตยมาเผ็ดเผ็ด เอาไปบุกแล้วไปใส่ไปบุก แล้วก็ยางไปเท่าเดียว พนักงานเสิร์ฟ
บอกว่าบาปแล้วอย่างคนเศร้าเลย แต่ว่าอันเสิร์ฟเสิร์ฟทุกอย่าง
อีหลี
นักเสิร์ฟที่เหลือ
ทีมงานคุณภาพจ้า
คุณภาพจริง จิตใจด้วย
อันนี้ ทีมงานนี่คือบอกเลยว่าคัดมาแล้วอย่างดีคัดมาจากที่เขาไม่เอาแล้ว <laughs> เบาเลยบางวันพี่น้องเอ้ย
ผู้ช่วยน้องเอ็นวะผู้ช่วยเอ็นวะเนี่ย เป็นผู้ช่วย
ไหน
สองคนเป็นผู้ช่วยเอ
รักไผ่ใส่ไผ่ตอนนี้ รักกัน
เอเป็นพนักงานนี่และเอก็มีผู้ช่วยเป็นโอ้โหเลยไม่เหลีย วินเนอร์ไปทำตำแหน่งอะไรวันเนี้ย วินเนอร์ไปเห็นหนัง นี่เนอะ มันไหวบอก
มันบ่อยครับ
วินเนอร์มันเนี่ย เกี่ยวได้เป็นพระเอกได้มือเนี่ยเกือบได้เป็นพระเอกได้มือเนี่ย
อ่า โชคชะตากำลังเข้ามาแล้วกำลัง
ดับเลย
ดับเลย
ใครมาดับแบบ
แมทธิว
รู้โอ้ไปก่อนของไม่เที่ยว
ไม่ แมทธิวเนี่ยมันเตรียมตัวมาเข้าฉากเป็นเป็นคนขับบีเอ็ม เออ ก็เลยคือพอว่า เอ้าแมทธิวบ้างเลยพี่ตัวนี้ก็เลยเอาหน้า เพราะว่ากลัวดินเนอร์เตรียมตัวไม่ทันไง แล้วนางก็เหนื่อยจากการแบบว่า เมื่อคืนด้วย ถ้าเล่นเราคงไม่ได้แน่นอนเพราะนางคงจะแบบเพลียนะ แม่มันจะร่มอะไร แต่สิเพศนา ตื้อตื้อง่วงนอนไปเลยดิ
พ่อพี่บอกว่าวันหลังให้พาพ่อกับแม่ไปกิน
ประมาณอย่างวิ่นแล้วคนเรื่องเอาท่าน่ะมากมองเนี่ยไม่ต้องว่างรวด ซ้ำตลาดรวด พี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายครับ